วันแล้ว พลังยังมีกินแบบ แต่หากแบงใจนี้ไม่มีทาง
หยุด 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 เอาเพลงผมมาร้องทำไม
พี่ก็จริงจังไป สวัสดีพี่ติ๊กครับ
สวัสดีครับ
ขอเพลงมาร้องนะครับพี่
อยากร้องด้วยไง
ฮัลโหลครับผม
นี่เอาของมาฝาก
โอ้ มีของแจกด้วยอันนี้ไว้ที่ไมค์ได้เลยแล้วมันทำได้หลายอย่าง
ครับนี่ one two three one two three
ผมถามจริงคุณเคยไปคอนเสิร์ตไหนแล้ว guest โผล่มาตั้งแต่เพลงที่สามป่ะ
เป่ายิงฉุบเป่ายิง